สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาไปศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีนะคะ จุดสตาร์ทของเราเริ่มที่หน้าโรงพยาบาลศรีธัญญานะคะ ในกระทรวงสาธารณสุขนะ วันนี้เราจะมาขึ้นรถไฟฟ้า BTS สายสีม่วงกันนะคะ เราเดินออกมาจนถึงปากซอยติวานนท์4เนาะ แล้วก็เดินเข้ารถไฟฟ้าเลย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดทางเข้าขึ้นรถไฟฟ้านะคะ กระทรวงสาธารณสุขค่ะ นี่จะเป็นแมปการเดินทางเนาะ แล้วก็นี่จะเป็นวิธีการซื้อตั๋วนะคะ กดเลือกจุดที่เราจะไปศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีเนาะ แล้วก็ใส่เงินเข้าไป แล้วรอสักครู่ รอเหรียญกับตั๋วออกมา พอเราได้เหรียญกับตั๋วแล้วเราก็เดินทางไปกันเลย พอเราขึ้นไปถึงด้านบนใช่ไหมคะ เราก็ไปยืนฝั่งตรงที่ไปคลองบางไผ่นะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะไปทางเส้นเตาปูน นี่ก็รถมาแล้ว เราก็เตรียมตัวขึ้นรถไฟฟ้ากันได้เลย Let's go
สถานีต่อไป โปรดใช้ความระมัดระวังโปรดก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ Nonthaburi City Central Station.
พอถึงเราก็เตรียมตัวลงเลย นี่เห็นไหม ดูตามป้าย แล้วก็เดินไปตามป้ายที่เขาบอกได้เลย ศูนย์ราชการจังหวัดนนท์ จุดนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีชมพูด้วยนะ พอเรามาถึงแล้วก็เดินลงไปข้างล่างได้เลย อันนี้จุดคืนเหรียญที่เรากดมาตอนแรก ในถึงแล้ว บ๊ายบาย